ไปหา snail กัน ตามมาเลยเด็กๆมาเลย เด็กๆมาทางนี้เลยเดินมา เดินมาทางนี้เลยเด็กๆ โอ้โหเจอแล้วนั่นไง snail อยู่ข้างบนน่ะไหน
นี่ในนู้นตกข้างบน
อ๋ออยู่ข้างบนโอ้โห โอ้ยังไง snail ไม่มี เอาเลยจันหยิบใช้เลย
ขึ้นบน
ใช้เลยใช้เลย อ๋อ โอ้ได้แล้ว snail หนึ่งตัวทุกคน เราได้แล้ว
เสียว มาก
เดินมาหา snail กันเร็ว โอ้ยเราเจออีกแล้วเราเจออีกแล้วเอาจันใครมาเลยจัน จันเลยจัน จันนี่แหละจันแล้วหล่นแล้ว เย่เย่มา
พูดจริงๆเลย
โอ้ โห พี่จันจะได้สองตัวแล้วภารกิจ
อีกตัวนึง
เย่ได้เลย หาอีกหาอีกไป ฟองเดินมามาเลยฟองมา ไปปล่อย snail กัน ไปปล่อย snail กันไปเลย ไป ปล่อยเลย
ฟองเอง
โอ้ยจริงเหรอเหยียบเลย
ฟอง
ฟองหยิบเลยปล่อยเลย
ไปเลย
ปล่อยเลยหยิบเลย หยิบเลยปล่อยเลย โอเค เย้จับมือ
จบแล้ว